5ลัคนาราศี4วันเกิดต่อไปนี้ต้องบอกเลยแต้มบุญสูงที่สุด ดาวพระเกตุย้ายราศี 18 มิถุนายน 2567 เวลา 4:46 นาทีจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมังกรต้องบอกว่ามี 5 ลัคนาราศี 4 วันเกิดที่แต้มบุญสูงที่สุด ได้แก่ชาวลัคนาราศีมังกร กรกฎ พฤษภมีนและธนู และคนที่เกิดในวันจันทร์พุธพฤหัส และศุกร์ค่ะ5ลัคนาราศีและ4วันเกิดนี้ต้องบอกเลยนะดาวพระเกตุย้ายแล้วแต้มบุญสูงที่สุดนั่นหมายความว่าบุญกุศลที่คุณสร้างมาจะส่งผลในช่วงเวลานี้รุนแรงมากที่สุด ส่งผลหมดทุกด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่นะจะทำให้ช่วงเวลานี้คุณมีโอกาสที่จะมีโอกาสดีๆมีความโชคดีนะมีอำนาจวาสนาบารมีมีสิ่งดีๆเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตนั่นเอง ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ